สวัสดีค่ะดูดวงตามราศีเกิดอีกเช่นเคยค่ะคลิปนี้เราดูดวงของชาวราศีมังกรประจําเดือนพฤศจิกายน2563ค่ะซึ่งชาวราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่16มกราคมถึงวันที่12กุมภาพันธ์นะคะหรือท่านที่มีลักษณะเกิดราศีมังกรค่ะเราจะดูแบบคร่าวๆค่ะดูเรื่องของการงานการเงินความรักเรื่องของสุขภาพค่ะดูตามดวงดาวที่โคจรนะคะ แล้วก็ใช้ไพ่ยิปซีประกอบในคำบรรยายค่ะท่านที่เข้ามาชมก็ขอบคุณมากๆค่ะถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก้อยด้วยนะคะเราจะมาเริ่มดูดวงของชาวสีมังกรนะคะเดือนพฤศจิกายนว่ามีแนวโน้มว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะ ของอาจารย์ก็จะใช้ดาวพระจันทร์นะคะเพื่อที่จะทํานายในด้านของสภาวะอารมณ์ก่อนนะคะว่าโดยภาพรวมของอารมณ์ของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรชาวราศีมังกรพบปัตนิคือดาวพระจันทร์เนี่ยโคจรไปอยู่ปุตตะแล้วมีดาวพระดาวราหูนะคะจากอลิมาอยู่ปุตตะแล้วก็ประกอบกับตัวของท่านเนี่ยมีดาววินาศแล้วก็ดาวสัตชะมากุมลัคนามีดาวเสา ตั้งรับอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของโดยภาพรวมชาวราศีมังกรยังรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่แต่ทุกอย่างมีกําลังใจและมีความมุ่งมั่นด้วยตัวของท่านเองใช้ธรรมะนาทางใช้ความอดทนอดกลั้นเป็นที่ตั้งทุกอย่างจะสามารถฝ่าฟันปัญหานั้นไปได้ด้วยศักยภาพและความสามารถท่านแต่สิ่งที่สําคัญก็คืออย่าท้อนะคะเพราะว่าดาวพลังคารอยู่ตรงสหัชชะเนี่ยตัวท่านเอง ก็มีความรู้สึกกระตือร้นมีความทะเยอทยานแต่สาสชะก็มีความเก่งก็จะแปลได้ว่าสังคมรอบข้างก็เก่งเพราะถ้าเป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานหรือการทำธุรกิจท่านก็จะเจอคู่แข่งที่เก่งเหมือนกันแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการงานท่านไปติดต่อประสานงานกับกับลูกค้าท่านก็จะต้องเป็นฝ่ายที่อดทนอดกลั้น เพราะว่าลูกค้าอาจจะเปลี่ยนแปลงแนวทางความคิดของเขาอยู่ตลอดเวลาบางท่านจะอยู่ในสถ,สถานะแบบการไปทําเอกสารสัญญากับลูกค้านะคะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะดาวปัตตนิมาอยู่กุฏะเนี่ยคนราศีมังกรจะมีเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือการทําเอกสารสัญญาเนี่ยจะมาอยู่ในช่วงต้นๆเดือนค่ะที่วุ่นวายนะคะ เอกสารสัญญาหากมีการทําก็ปรับเปลี่ยนหรือเราไปหาลูกค้าลูกค้าก็เปลี่ยนแปลงอยู่ทําให้ตัวท่านเองอาจจะต้องเขาเรียกว่าก็ต้องเปลี่ยนไปตามไปตามที่ลูกค้าต้องการถึงจะสามารถทําให้งานนั้นมันสําเร็จไปได้ค่ะทีนี้ถ้าในเรื่องของงานออฟฟิศนะคะท่านใดทํางานออฟฟิศงานประจําอยู่ความอึดอัดกับปุตตะก็ยังมีอยู่เรื่องซ้ำซๆเดิมเดิมหรือปัญหาภาระยุ่งยากที่ทําให้ท่านต้องมาจัดการหรือเขาเรียกว่าแก้ไขสถานการณ์ตาม สภาวะที่เกิดขึ้นเพราะงั้นการวางแผนของท่านบางทีมเราได้แต่วางแผนแต่เวลาทําจริงเราต้องดูคนรอบข้างหรือบางทีคนรอบข้างบอกอะไรเราเราต้องกลายเป็นคล้อยตามคนรอบข้างนะคะโดยเฉพาะกับเพื่อนฝูงสังคมหรือกับผู้ใหญ่ในสายงานก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์ของคนมังกรเนี่ยบางทีถามว่าแล้วฉันจะหงุดหงิดไม่ได้เหรอหงุดหงิดได้ค่ะแต่ทีนี้เหมือนท่านมองว่าหงุดหงิดไป ก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันมีหน้าที่ที่ต้องําเพราะดาวพ่อังคารคือมันอยู่ในความทะย,ยานอยู่ในความว่าฉันจะต้องหางานหาเงินอะไรก็ได้ที่เป็นงานเป็นเงินใครนินทาว่าอะไรฉันขี้เกียจฟังได้สาระคือดาวพังคานจะมากระตุ้นให้ชาวราศีมังกรรู้สึกว่าเรื่องอะไรที่มันผ่านได้ผ่านไปดีกว่านะคะเงินกับงานเท่านั้นที่สําคัญนะคะในขณะที่บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์นะคะที่ว่าจะ สมมติว่าถ้าไปสมัครงานไว้นานแล้วเนี่ยมีเกณฑ์นะที่จะได้งานแบบไม่คาดฝันนะคะหรืออันนึงได้งานจากเพื่อนฝูงสังคมเก่าๆหรืออันนึงมีนายเก่าๆนะคะอริมาอยู่วินาศคือดาวพระเกตและมากลุมลักนณาคือเรื่องของพฤลหัดนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของออการติดต่องานนานมาแล้วหรือคนที่อยู่แดนไกลหรือเพื่อนฝูงสังคมที่ห่างไกลกลับมานะคะ มาช่วยเหลือหรือมาชี้ช่องทางให้เรามีหน้าที่การงานนะคะหรือเป็นเรื่องของชักชวนให้ไปทํากิจการงานที่ทําถ้าท่านไม่ลงทุนนะคะท่านก็พิจารณาได้ค่ะแต่ถ้ามาชวนให้ไปลงทุนอันนี้ก็ต้องระวังค่ะเพราะว่าปัตตนีไปอยู่ปุตตะแล้วมีอลุอลิมากลุ่มร่วมแล้วเล็งมาที่ดาวลาพระก็คือมีทั้งดาวพระอาทิตย์กับพระพุธอยู่เนี่ยเมื่อทํามุมเล็งกันเนี่ยอย่าเพิ่งไปจ่ายเงินอะไรให้มัน รวดเร็วหรืออย่าเพิ่งไปเชื่อในด้านของการลงทุนที่คาดหวังอะไรเยอะๆมันอาจจะไม่เป็นไปตามที่ท่านคาดคิดก็ได้นะคะแต่ทีนี้ถ้าในเรื่องของบางท่านเนี่ยถ้าทํางานประจําอยู่แล้วเนี่ยมรณะกับสุภจรมาอยู่ลาภะเนี่ยบางท่านอาจจะ อยากจะทำงานเสริมนะคะเรื่องงานออนไลน์งานประชาสัมพันธ์งานในหน้าตัวแทนก็มีความโดดเด่นค่ะท่านลองศึกษาดูนะคะลองศึกษาแล้วก็หาสอบถามคนที่เขามีประสบการณ์ท่านอาจจะมีแนวทางหรือมีความก้าวหน้าในสิ่งที่ท่านทำมากขึ้นนะคะโดยภาพรวมการงานของชาวสีมังกร ยังเหนื่อยแต่เป็นการเหนื่อยที่ลึกๆก็มีพลังใจที่อยากจะทําอนุนันนี้อยู่ตลอดเวลานะคะหรือถ้าท่านใดที่สมัครงานไว้นานมากก็ได้โอกาสที่จะมีงานเข้ามาเหมือนกันนะคะแต่กับหัวหน้านะคะมีบางคนนะคะจะเป็นเรื่องที่อยากจะขยับขยายอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตําแหน่งอันนี้ก็คงจะต้องวิ่งเต้นหรืออันนึงก็คือขอความขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่แต่ก็ดูอารมณ์ผู้ใหญ่นิดน,นึงค่ะ แต่เกณฑ์ที่ท่านจะได้เนี่ยก็มีค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็ดูอารมณ์ดูจังหวะที่จะไปขอความช่วยเหลือกับผู้ใหญ่นะคะมาเรื่องการเงินค่ะการเงินดาวการเงินของท่านไปอยู่พันธุเป็นมฤตยูเนี่ยก็ระวังเรื่องของการใช้จ่ายคือเงินหมุนเข้ามาก็จริงแต่ก็จ่ายออกไปในด้านของสังคมในด้านของการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในด้านของยุตาธรภาน,านนะแต่ทีนี้ระมัดระวังการเงินบางครั้งจะจ่ายเกี่ยวกับการลงทุน ศะะาสตร์ช้าเนี่ยบางทีมีความกระตือรือร้นมีความรู้สึกทะเยอทะยานคือตัวท่านเองอ่ะใครบอกว่าอันนี้ดีอันนี้ดีระวังจะไปจ่ายเงินหรือไปหลงเชื่อที่ทําธุรกิจที่มัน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 มีความผันผวนตลอดเวลาท่านก็ลองพิจารณาว่ามันไม่ใช่เวลาจังหวะน,นี้นะคะที่จะไปทํานะคะแต่แต่ก็ถ้าจะลองทําเล็กๆน้อยๆก็พอทําได้ค่ะ แต่การเงินบางทีมันมาเกี่ยวกับเรื่องของปัตตนิเข้ามาในเดือนในเดือนพฤศจิกายนมีความโดดเด่นนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะจ่ายเงินหรือมีเรื่องที่ต้องระวังมีคดีความนะคะคดีความจากการไปค้ำประกันอะไรเก่าๆนานแล้วนะคะหรือไปลงทุนอะไรกับกับเพื่อนสมัยไหนนานแล้วก็กลายเป็นมีปัญหากันนะคะมีข้อร้องเรียนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมังกรจะต้องระวังเรื่องนี้ด้วยค่ะ นี้เราจะอ,อ,อีกอันนึงกา,การเงินก็จะเสียไปจากเรื่องของสภาพแวดล้อมนะคะพันธุมีมลิตยูบางทีเรื่องของอากาศดินฟ้าอากาศแปรปรวนนะคะการปรับเปลี่ยนซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะคะก็ก็อาจจะเจอเรื่องของของของอ,อ,อุบัติเหตุในด้านของยุยยน์พาณะเสียหายหรืออันนึงบ้านช่องอาจจะมีปัญหาเรื่องของ ภัยธรรมชาตินะคะเพราะั้นก็ต้องระวังเรื่องการใช้จ่ายแต่ก็ยังมีความโชคดีมีโชคลาภในการเงินนะคะในมีโชคลาภในการเสี่ยงเหมือนกันนะคะเพราะงั้นเนี่ยชาวราศีมังกร,กรก็คือได้เงินมาก็จะสรรเงินให้ดีๆนะคะความทะเยอทะยานสมองมีแต่เรื่องการเงินการเงิน,กา,งนการงานการงานเนี่ยค่ะก็ระวังเราจะไปเชื่อคนหลงเชื่อในการทําธุรกิจอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปก็เท่านั้นนะคะเรื่องของความรักพระสุขอยู่กรรมะ พระุอยู่กรมมะบางทีก็จะแปลว่ามีความรักถ้ามีความรักดีๆอยู่แล้วตัวเราเองนะคะจะต้องไม่หวั่นไหวนะคะพระสุกอยู่กรรมะจะแปลว่าถ้ามีคู่ครองเนี่ยบางทีก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นใจเราจะต้องไม่หวั่นไหวเราจะต้องอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่มายั่วยุหรือบางทีเราจะมีเพื่อนใหม่เข้ามานะคะมาสอบถามหรือให้หรือถะหรือตัวตัวเราเองก็เป็นคนที่ชอบที่จะช่วยเหลือคนนั้นการ ช่วยเหลือเพศตรงข้ามหรือคุยกับเพศตรงข้ามในขณะที่เรามีแฟนเนี่ยแฟนของเราคนรักของเราอาจจะเข้าใจผิดทําให้เรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องได้เพราะฉะนั้นถ้ามีคาโบราณเขาจะบอกว่าอย่าเล่นกับไฟ <c oughs> บางทีการพูดของเราเราไม่ได้คิดอะไรแต่คนอื่นเอาไปไปคิดแล้วก็เข้าใจว่าเราคิดมันก็จะเป็นเรื่องนะคะเพราะงั้นคนที่มีความรักก็ระมัดระวังเรื่องของการมีรักซ้อนหรือการมีคนอื่นมาพัวพันแล้วทําให้คนของเราเข้าใจผิดนะคะคนโสดนะคะ คนโสดถ้าหากมีความโชคชะตาที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาหรือความทุกข์ระทรมกับความรักมาแล้วเนี่ยต่อไปนี้คนโสดสําหรับชาวราศีมังกรจะมีความสว่างสดใสมีพลังใจในการทํางานมากขึ้นท่านมีเกณฑ์จะพบเจอเหมือนกับคนที่ใช่นะคะพูดกันรู้เรื่องคําว่าพูดกันรู้เรื่องคือท่านชอบทําอะไรคนนั้นก็จะไม่ขัดแย้ง ท่านเป็นคนใจเย็นทั้งทีจะเจอคนที่ใจเย็นเจอคนอบอุ่นนะคะเขาเรียกว่าวัสนานำพาให้มาเจอกันนะคะบางทีก็อาจจะเป็นคนอายุมากหรือคนที่เคยรู้จักกันมานานแล้วแต่ห่างหายกันไปหรือเคยรู้สึกดีๆแล้วไม่มีโอกาสเจอกันกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งบางทีจะเกี่ยวกับการเคยเรียนหนังสือด้วยกันสมัยนานแล้วทํางานด้วยกันมานานนะคะ ไปอบรมสมัมมนาด้วยกันแต่ก็ห่างหายกันมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาหรือแม้แต่การไปทํากิจกรรมทางด้านของสธาธารณประโยชน์มูลนธิธิต่างๆบางทีจะเจอคนที่เขาเรียกว่าศินเสมอกันนะคะเพ่าะคนโสดจะมีความกระชุ่มกระชวยจะมีความรักที่สดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะมาเรื่องของสุขภาพร่างกายชาวราศีมังกรระวังเรื่องของภูมิแพ้นะคะเรื่องของอากาศแปรปรวนเรื่องของกระดูกสันหลังมีปัญหาหรือเรื่องของ สุขภาพปากสุขภาพช่องฟันมีปัญหานะคะแต่อันนึงก็ระวังสะดุดหกล้มค่ะก็ยังมีความกังวลใจนะคะอริมาอยู่วินาศเป็นเรื่องเออก็หมายถึงมีความกังวลใจเรื่องของโรคเก่าเรื้อรลังนะคะของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ระวังเรื่องของผู้ใหญ่ในบ้านมีปัญหาสุขภาพร่างกายด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่นะคะเราจะเสี่ยงไพ่ไพ่สําหรับชาวราศีมังกรนะคะดูแบบคร่าวๆนะคะ หยิบไพ่มาค่ะสําหรับการงานสิบเหรียญค่ะงานของท่านมีความโดดเด่นก็จริงแต่กว่าจะได้งานนั้นกว่าจะได้ลาบโชคลาบจากการงานก็ค่อนข้างจะเหนื่อยต้องใช้ความอดทนสูงและต้องเหมือนกับเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ค่ะถึงแม้เราจะไม่ใช่เป็นฝ่ายผิดแต่ใครว่าอะไรเราเราต้องกลายเป็นผู้รับฟังและคล้อยตาม ดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานนะคะจะช่วยสนับสนุนท่านค่ะท่านที่หางานอยู่มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะหรือท่านที่ทํางานประจําก็มีคนมาชักชวนให้ไปทํางานด้วยก็ลองพิจารณาดูนะคะเรื่องของการเงินค่ะการเงินของชาวสีมังกรค่ะ the emperor คือ the emperor เนี่ยคือร่ำรวยนะคะท่านใดที่มีปัญหาเรื่องการเงินมาก่อนหน้านี้ ดีไม่ดีโชคชะตานำพาให้ท่านกลายเป็นเศรษฐีนะคะหรืออันนึงบางท่านก็มีโอกาสค่ะที่แบบกำลังวางแผนนะคะว่าจะนำเงินไปชำระหนี้สินหรือไปปรับเปลี่ยนโครงสร้างนี้เพื่อให้มันผ่อนคลายท่านก็มีโอกาสการการเงินของท่านหากท่านมีปัญหาเนะี่ยท่านจะมีคนช่วยเหลือค่ะและก็มีโชคลาภจากเรื่องของิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของการสะสมความดีบุญบาร,รมีของท่านนะคะในที่สุดท่านก็ มีความสุขกับเรื่องของลาภะเรื่องของสิ่งที่ท่านคาดหวังการเงินของท่านถือว่าด,ดีนะคะเรื่องของความรักค่ะคนคนมีคู่ค่ะคนมีคู่ต้องหนักแน่นเข้าไว้นะคะบางทีเราอาจจะเป็นสเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามการพูดจาการชอบช่วยเหลือคนนะคะบางครั้งมันก็เป็นดาบสองคมค่ะเราพูดไปโดยที่เราไม่คิดแต่คนที่เราพูดไปเขาคิดเขาก็มาเกาะแกะหรือมามาคุยกับเราบ่อยๆก็ทีเนี้ คู่รองของท่านอาจจะเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นจะต้องหนักแน่นนะคะหรือตัวท่านเองนะคะท่านในเหมาะท่าในกับกันท่านอาจจะไปได้ข่าวเรื่องของอคู่ครองไปไปจีบไปเลยคนนู้นคนนี้ก็ต้องหนักแน่นและก็ถามไถ่กันอย่าใช้อารมณ์ค่ะยังไงความรักก็ยังใช้ความเชื่อใจนะคะใช้ความสงบใช้ความสุข,ขุมเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์นะคะแล้วทำให้ความรักของท่านมั่นคงค่ะ เรื่องของคนโสดค่ะคนโสดนะคะสองเหรียญค่ะคนโสดนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักมาก่อนหน้านี้นะคะท่านใดที่กําลังจะมีความรักดีๆเข้ามานะคะคนโสดอาจจะยังมียังลืมคนเก่าไม่ได้แต่ถ้าท่านคิดว่ากรรมะของแต่ละคนนะคะมีแนวทางไม่เหมือนกันนะคะเราก็คงจะต้องตัดใจกัน จากคนเก่าแล้วเราจะได้เริ่มต้นจากคนใหม่แล้วชีวิตเราจะได้สว่างสักทีนะคะเพราะฉะนั้นตัวท่านเองจะต้องพิจารณานะคะอะไรที่เป็นความสุขของท่านท่านควรจะฉกชวยได้แล้วค่ะสุขภาพร่างกายค่ะสุขภาพร่างกายนะคะเจ็ดถ้วยค่ะงานหนักงานเยอะนะคะหรืออันหนึ่งโรคภัยแค่เจ็บเรื้อรังแต่เราไม่ค่อยดูแลตัวเองนะคะมัวแต่เรื่องห่วงแต่เรื่องของการหาราบยกสรเสริญหรือมัวแต่เรื่อง การการทำงานก็เลยลืมดูแลสุขภาพระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะและเรื่องของภูมิแพ้เรื่องของอากาศแปรปรวนค่ะเอาละค่ะดูแบบคร่าวๆค่ะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ